สวัสดีตอนบ่ายนะวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองห้าหกสี่ ที่บ้านช่างเชียรชอม่วงหวานนะครับผม วันนี้ผมเอา เหล็กตลับลูกปืนนะฮะเหล็ก เอ ไอ เอส ไอ ห้าสองหนึ่งศูนย์ศูนย์ หรือว่า เอส เอ อี ห้าสองหนึ่งศูนย์ศูนย์ ซึ่งเหล็กพวกนี้จะมีคาร์บอน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มี โครเมียม นะฮะ ประมาณ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะโครเมียมต้านทานต่อการกัดกร่อนนะฮะคาร์บอนเนี่ยทำให้มีดแข็งนะครับผมผมให้ช่างเชียรตีมีดไปให้แม่บ้านได้ใช้นะฮะสองชุดนะผมเอาใช้ที่ขอนแก่นหนึ่งชุดแล้วก็ส่งไปใช้ที่ภาคใต้หนึ่งชุดนะครับผมเอาช่างเชียร รีวิวเลยว่าแต่ละตัวเนี่ยช่างเชียรทำมีดอะไรบ้าง เอาช่างเชียร รีวิวเลย
ครับ ครับ สวัสดีครับผม จากร้านชอมุ่งหวานครับ ผมวิเชียรปุ่มสิม ซึ่งเป็น ผู้ดำเนินงานเกี่ยวกับการตีมีด ชาวบ้านมุ่งหวานนะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณ คณะอาจารย์ที่มาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลนะครับ เป็นอย่างยิ่งที่ให้ ความสนใจ ในกลุ่มอาชีพ ที่สืบสาน สืบทอดกันมาเป็นเวลาร้อยปีนะครับสำหรับวันนี้โชคดีที่ได้รับใช้คณะอาจารย์จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลนะครับ ที่ได้นำเหล็กแบริ่งหรือตลับลูกปืนนี้มาทำมีด ที่ใช้งานจริงได้ทั่วไป นี่คือหน้าตาของมีดที่ทำจากเหล็กตัวนี้นะครับ ออกมาแล้ว เริ่มจากอย่างนี้เป็นลักษณะมีดอิโต้ของชุมชนม่วงหวานเราเคยทำมานะครับ การใช้งานพวกนี้จะใช้งาน ทุกรูปแบบ ที่เป็นเนื้อไม้แข็งอ่อน สามารถจะใช้ได้ แต่ว่าเหล็กตัวนี้จะมี จุดเด่นอยู่คือรักษาสนิมง่าย คมก็จะหวานกว่าเหล็กธรรมดานะครับสำหรับตัวนี้ก็เป็นตระกูลแลมโบ้หรือว่าเป็นมีดสับ สับ ทุกอย่างในครัวได้นะครับ ตัวนี้เป็นตระกูลแร่ ตระกูลแร่ตระกูลหั่น คือสรุปแล้วคือเป็นมีดใช้ภายในครัวเรือน อย่างนี้ก็ตระกูลแร่เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ชุดหนึ่งที่อาจารย์ได้ ให้มาทำร้านชอมุ่งหวานก็ มีความยินดีและพอใจเป็นอย่างยิ่งมาก เพราะว่า เรามีพี่เลี้ยงมีที่ปรึกษาในระดับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลได้ มาให้เราทำก็ต้องขอบคุณคณะอาจารย์ทุกท่านด้วยที่เป็นทั้งที่ปรึกษาเป็นครูและเป็นลูกค้าไปในตัวด้วย ต้องขอกราบขอบคุณมากครับผม
ช่างเชียรบอกเบอร์โทรด้วยมีคนถามเยอะ
อ๋อ อ่าบางคนลูกค้าบอกไม่มีเบอร์นะครับ ถ้าจะติดต่อสายตรงคือ ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สอง เก้า สาม เจ็ด เจ็ด สี่ นะครับ ชอม่วงหวาน ก็ติดตามเบอร์นี้ได้ทุกโอกาสนะครับผม
ขอบพระคุณมากครับผมสวัสดีครับช่างเชียร
ครับผมสวัสดีครับผม
ครับผม